นี่คือเม็ดผักชีที่เราทุบพอแตกๆนะคะ วันนี้เราจะมาปลูกผักชีกัน แล้วก็โรยลงไป โรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เกลี่ยให้กระจายหน่อย ที่เห็นจะมีต้นกระชายขึ้นอยู่นะคะเนี่ย ต้นกระชาย คือพื้นที่ตรงนี้มันว่าง ก็เลยลองปลูกดูค่ะ นี่ต้นทุเรียนค่ะ ทุเรียนเพาะเอาไว้ ดินกลบๆนิดหน่อย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันตอนที่ต้นผักชีงอกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ